การเจริญพระกรรมฐานพระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนหมดทุกข์ นั่นคือปณิพาน เป็นว่าเรื่องของนิพพานเป็นเรื่องของไม่หนัก แต่ว่าใช้คำว่าไม่หนักเพราะว่าวิธีตัดไม่หนักแต่ต้องอาศัยกำลังใจพอ คำว่ากำลังใจก็คือบารมี ถามว่าบารมีไม่ไม่ครบถ้วนก็ไม่สามารถจะไปนิพพานได้ ถ้ายังไปนิพพานไม่ได้ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ เราก็ต้องหาการเตรียมตัวเหมือนกัน ใช่ไหมคุณ เตรียมตัวว่าหนึ่งชาตินี้ถ้าเราตายเราจะไม่ยอมลงนรก และประการที่สองถ้ายังไปนิพพานไม่ได้กลับมาเกิดใหม่ ถึงแม้ว่าต้องมีความเกิดความแก่ความเจ็บความป่วยความตายพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ตาม แต่ว่าเราก็ต้องไม่ยอมจน ฉะนั้นอันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัท การปฏิบัติพระกรรมฐานก็คือทำบุญ คำว่าบุญก็นั่นก็หมายความว่าเป็นความสุขบุญนี่แปลว่าเป็นความสุข อันดับแรกก็สร้างความค่อยๆสร้างความสุขใจเล็กๆน้อยๆไว้ก่อน สิ่งที่ทำให้เราไม่สุขใจก็คือนิวรณ์ห้าประการ นิวรณ์ห้าอย่างนี้ทำให้เราไม่สุขคือหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ แต่เมื่อในเมื่ออารมณ์ความรักเกิดขึ้นความเดือดร้อนก็เกิดขึ้น ก็รวมความว่าการปฏิบัติกรรมฐานเราต้องการนิพพานเป็นที่ไป แต่ก่อนที่จะถึงนิพพานมาอาจจะยังถึงนิพพานไม่ได้อันดับแรก คิดเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าถ้าเราตายจากชาตินี้ เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วกับถ้าตายไปอบายภูมิเราก็เสียเป็นการขาดทุน งั้นเราก็ต้องไม่ยอมไปอบายภูมิ อย่างเร็วที่สุดเราจะไปสวรรค์ให้ได้ วันนี้คุยกันแบบต่ำๆนะ สวรรค์ก็ไม่ต่ำนะ แล้วก็ถ้าบังเอิญเกิดมาเป็นคนเราก็ไม่ยอมเป็นคนจน มันจะมีความทุกข์เพราะความแก่เพราะความป่วยก็ช่าง แต่เราจะไม่ยอมมีความทุกข์เพราะการไร้ทรัพย์สมบัติ ก็นั่นก็หมายความว่าถ้าเราต้องการไปสวรรค์อันดับแรก ให้รู้จักสร้างกำลังใจให้มีการทรงตัวเสียก่อน การสร้างกำลังใจให้มีการทรงตัวก็คืออานาปานุสติ ได้แก่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกนี่เป็นการระงับอารมณ์ของความชั่วไม่เข้ามากวนใจ ถ้าขณะใดที่เรารู้ลมเข้ารู้ลมออกเวลานั้นจิตเป็นสมาธิ ตัดนิวรณ์ห้าประการออกจากใจ แต่ว่าถ้าเราเผลอประเดี๋ยวนิวรณ์มันก็มากวนใหม่ก็ช่างมัน ถึงเวลามีจังหวะเราก็ทำของเรารู้ลมเข้ารู้ลมออก ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธเป็นต้น แต่ว่าสำหรับคำภาวนานิบรรดาญาโยมพุทธบริษัทอาตมาจะไม่จำกัดคำภาวนา ญาติโยมทั้งหลายภาวนาอย่างไหนคล่องตัวภาวนาตามนั้นไม่จำเป็นต้องอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ
ถึงอุ่นเช้าวันนี้และ
เพราะการภาวนาจะเราจะภาวนาว่าอย่างไรก็ตามอันดับแรกเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว
ในหลาย
การนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนเรารู้ลมหายใจเข้าออก
คนเกิดเพลิงไหม้ใน
ก็ถือว่าเป็น
มีผู้หาย
เป็นพุทธานุสติด้วยและเป็นอานาปานุสติด้วย
ของประเทศจะมีผลหรือ
คำภาวนาเราจะภาวนาว่าอย่างไรก็ตามในเมื่อเราเคารพพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติ
ไปเป็นรายละเอียดของข่าว เมื่อเวลาสิบหกนาฬิกาวันนี้ยอมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทยตอนบน
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี
อันหนึ่งความกดอากาศสูงกำลังปาน
วันหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะทำไม่ได้มาก
กลาง
ภารกิจของเราอย่างอื่นมีมาก
ฝนหรือฝนฟ้าคะนอง
ถ้าจะนั่งภาวนากันทั้งวันมันก็อดตาย
ฝนฟ้าคะนองกระจาย
หรือภาวนาวันละหลายชั่วโมงก็อดตายหากินไม่พอกิน
มีฝน บางแห่งลมฝ่ายตะวันออก
ถ้าบังเอิญเราจะใช้เวลาเล็กน้อยก่อนหลับใช้เวลาสักห้านาที
ใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝน
แล้วตื่นใหม่ๆยังไม่ลุกจากที่นอนนอนตามนั้นแหละยังไม่ต้องลุก
ลมฝ่ายตะวันออก
ก็ภาวนาก่อนสักห้านาที
ชั่วโมงไปลมฝ่าย
เราทำอย่างนี้วิธีทำคือก่อนจะหลับเอางี้ก็แล้วกันกลางวันเรามีงานหนัก
หรือฝนฟ้าคะนอง
เมื่อศีรษะถึงหมอน
ฝนมากที่สุดวัดได้
ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้า
จังหวัดนราธิวาสและที่
ถ้าเราไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง
วันนี้อุณหภูมิสูงสุดที่
ที่เรามีความพอใจ
สี่นาฬิกายี่สิบห้า
อย่างนี้จะเรียกว่าพุทธานุสติ
คาดว่าอุณหภูมิ
แล้วก็จับลมหายใจก็ออกภาวนาให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ
องศาเซลเซียสตามภาพดังกล่าวเมื่อเวลา
แต่อย่าลืมนะว่าถ้าคนที่ได้มโนยิทธิแล้วทำได้ตามปกติไม่ต้องตามนี้นะถ้ามีกำลังสูงกว่า
เมืองจังหวัดอุบลราชธานีสามสิบหก
ทำอย่างนี้ทุกวันเมื่อตื่นใหม่ๆจิตใจกำลังสบาย
ภาคตะวันออกอำเภอ
ก็ยังไม่ต้องลุกขึ้น
สามสิบแปด
จับลมหายใจเขาออกหายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ
กรุงเทพมหานคร
นึกถึงพระพุทธรูปที่เราเคยเห็น
สามสิบหก
อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเป็นอานาปานุสติด้วยเป็นพุทธานุสติด้วย
เก้านาที
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก
สามสิบเอ็ดนาที
เวลานั้นจิตไม่รับรู้เรื่องอื่น
ตกเวลา
จิตตั้งใจรู้เฉพาะลมหายใจเข้าเฉพาะลมหายใจออก
หกนาฬิกา
อย่างนี้ท่านเรียกว่าจิตว่างจากกิเลส
เมตรหนึ่งเซนติเมตร
หรือขณะใดที่เราภาวนาอยู่จะภาวนาว่าพุทโธก็ได้อะไรก็ตามใจเถอะ ขณะที่ภาวนาอยู่จิตรู้เฉพาะคำภาวนาเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส
โดย
เมื่อจิตว่างจากกิเลสวันละน้อยละน้อยถ้าถ้าเราทำทุกวัน
ประเทศไทยประมาณสองชั่วโมง
ถ้าบังเอิญบรรดาท่านพุทธบริษัททำถึงขั้นนี้คือหมายความว่า
ได้จัดพิธี
ถ้าศีรษะถึงหมอนถ้าเราไม่ภาวนาเราไม่สบายใจ ลืมตาขึ้นมาใหม่ๆไม่ภาวนาไม่สบายใจ
และรัฐมนตรี
อย่างนี้ถือว่าทุกท่านเข้าถึงฌานของ
พลเอกชาติชายนายกรัฐมนตรีได้สวดแถวกองเกียรติยศรับความเคารพ
กรรมฐานสองกอง คือพุทธานุสติกับ
นายกรัฐมนตรีทั้งสองการราชการเจ้าหน้าที่กองทั้งสองฝ่ายต่อกัน
อานาปานุสติ เข้าถึงฌานนั้นไปไหนอ่ะ
ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ถ้าจิตใจของท่านมีความรักอย่างนี้จิตเข้าถึงฌานแบบนี้
เฝ้าสมเด็จพระจักรพรรดิและ
เวลาที่ท่านจะตายจริงๆจิตจะว่างจากกิเลส
หน้าพระราชวัง เวลาสิบสองนาฬิการัฐราชการ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตจะทรงฌาน
การกลางวัน การพระจักรพรรดิ
เพราะว่าเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายเราก็รู้สึกมีความเบื่อหน่ายในร่างกาย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีว่าการ
ร่างกายขณะที่มีทุกขเวทนามันไม่ต้องการอะไรทั้งหมด
และนายอนุมัติวัฒนากุล
ไม่ต้องการความรักไม่ต้องการความรวยไม่ต้องการความเก่ง
เข้าเฝ้าและรับพระราชทาน
ไม่ต้องการอะไรทั้งหมดทั้งนี้เพราะมันมีทุกขเวทนามากขณะนั้นจิตจะว่างจากกิเลสชั่วขณะหนึ่ง
ในการ ก็พระราชทาน
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเวลาจิตของเราเป็นฌานจิตจะไม่ทิ้งลมหายใจเข้าออก
โดยรัฐมนตรีว่าการ
และจิตจะไม่ทิ้งคำภาวนาอาจจะภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้างก็ได้
ซึ่ง
แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปพระพุทธรูปที่เราเคยนึกถึงจะปรากฏข้างหน้า
วันนี้เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานายกรัฐมนตรี
แต่ว่าเราจะตายจริงๆรูปพระพุทธรูปจะไม่เป็นพระพุทธรูป
เพื่อร่วมในงาน
ที่เป็นโลหะ
เก่าซึ่งนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้จัดเลี้ยงเป็น
พระจะค่อยๆกลายเป็นจากโลหะเป็นเป็นพระมีเนื้อใช่ไหม
โดยพลเอก กล่าวสุนทรพจน์ว่า
ถ้ากำลังใจอย่างต่ำเป็นปฐมฌาน
นิ่งเฉยต่อ
แต่หากว่าเอิญกำลังฌานเราสูงกว่านั้นพระจะค่อยๆกลายเป็นแก้ว
ของประชาชนไม่ได้
แก้วใสแล้วก็สวยถ้าเป็นแก้วนี่อย่างนี้
กับระบบการเมือง
ถ้าเป็นแก้วสวยมากนี่เราไม่ได้อยู่แล้วไปแล้ว
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีการพัฒนา
ชีวิต เปิดที่ภายแง่แล้ว
เพื่อต่อสู้กับความยากจนและการ
นะ ถ้ายังเป็นสีทองอยู่ก็ดียังเป็นสีห่มผ้าเหลืองก็ดีเรายังต้องอยู่
ต้องได้รับความร่วมมือจาก
แล้วตายแล้วอย่างต่ำก็ไปเทวดาหรือนางฟ้านี่อย่างต่ำนะ
ในเรื่องดังกล่าว
เพราะว่าถ้าเห็นภาพอย่างนั้นมีสิทธิ์ไปเป็นพรหม
และไทยก็พร้อมที่
ถ้าเราไม่ต้องการพรหมเราต้องการสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งเราก็ต้องการได้จะไปได้ตามความประสงค์
พลเอกชาติชาย
นี่เป็นวิธีขั้นต้นที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ปฏิบัติกรรมฐาน
ญี่ปุ่นภายหลัง
ต้องหาผลขั้นต้นให้ได้เสียก่อน
ไปสู่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
อย่างน้อยที่สุดเราจึงคิดว่าชาตินี้ทั้งชาติ
นาฬิกาสามสิบนาทีตาม
ในเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราจะไม่ยอมลงอบายภูมิอีก
เมื่อเช้านี้นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
แต่การไม่ยอมลงอบายภูมิก็ต้องหนึ่งยึดพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์
ซาก้าส่วน
แต่การที่สองยึดลมหายใจเขาออกเป็นกำลัง
แต่
สองอย่างร่วมกัน
วังอิมพีเรียล
อย่างนี้ตายแล้วไม่ลงนรก
รางวัลแก่นายกรัฐมนตรี
ถ้าอาศัยการยึดพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าพุทธานุสติ
ผลการหารือข้อราช
กลับมาเกิดเป็นคนใหม่จะเป็นคนสวยนี่ดิมจะยุ่งนะ
หารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์
แฮ่ ผู้หญิงสวยก็ยุ่งผู้ชายชายสวยก็ยุ่ง
ให้มากขึ้น
ผู้ชายสวยมากๆถูกเมียด่า
จึงพอจะ
จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามถ้าเป็นมีพุทธานุสติประจำใจคนนั้นจะเป็นคนสวยสวยจริง
มาลงทุนในไทยมากขึ้นรวมทั้งให้ช่วย
ๆแล้วก็อาศัยที่มีอานาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์
โลหะอุตสาหกรรม
จะเป็นคนมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แบบ
ในอุตสาหกรรมซึ่งการ มีความทันสมัยและ
ความจำก็ดีความหลงลืมก็มีน้อย
ด้วยความสามารถ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดหาระบบน้ำ
แต่ว่าทั้งนี้ก็ยังขาดทรัพย์สินยังเป็นคนจนอยู่สวยแต่จน
การก่อสร้างระบบอุตสาหกรรมนั้นยังเกิดเพราะจะสามารถพ่วงผ่านแก่ไทย
ก็รวมความว่าแต่นี้เราก็ต้องการความยากจนถ้าเกิดใหม่
รถยนต์ เช่นคาร์บูเรเตอร์เป็นต้น
นั่นคือการถวายทานกับพระสงฆ์
เพื่อให้ทางญี่ปุ่นสามารถจะช่วยเหลือ รวมทั้งจะให้ความช่วยเหลือการศึกษาทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์
หรือว่าให้ทานแก่คน ให้ทานแก่สัตว์
นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการเจรจากันทั้งหมดใน
ทานนี่เป็นปัจจัยเกิดเป็นมหาเศรษฐี เศรษฐีและอนุเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ทุกอย่าง
ทาง เวียดนามและทุกประการจะทำให้เกิดสันติภาพในเอเชียตะวันออก
ตัวอย่าง
ซึ่งทางญี่ปุ่น
การให้ทานนั้นเป็นเศรษฐี
ว่าควรที่จะให้เขมรสี่ฝ่ายได้พบปะกัน
ก็มีมาในเรื่องของ
ระหว่างสิทธิมนุษย์และนายเหงียน
อะไรดวา
ซึ่งนายกรัฐมนตรีไทยแจ้งว่าเคยจัดให้พบกันมาก่อนการประชุมรัฐมนตรีฝ่าย
มัจฉริยะเศรษฐี คำว่ามัจฉริยะนี่แปลว่าขี้เหนียวไม่ใช่อุจจาระเหนียวขี้แข็งดีกว่านะ
ต่างมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ถ้าต้องการให้ทั้งสี่ฝ่ายประสงค์จะพบกันอีกไทยก็ยินดีที่จะเจรจาดำเนินการให้
ถ้าขี้เหนียวนี่มันดึงยืด แต่ว่าอีตาคนนี้แกขี้ไม่เหนียวขี้แข็งดึงไม่ออกเลย
กล่าวว่าเมื่อสันติภาพในกัมพูชานั้นเห็นว่าประเทศญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่มีบทให้เกิดสันติภาพ
ก็รวมความว่าท่านมัจฉริยะเศรษฐีเนี่ยเป็นคนขี้เหนียวจริงๆคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยให้อะไรใครเลยคำว่าทานเนี่ยไม่เคยให้
สำหรับนายกรัฐมนตรียังเห็นว่าการที่จะจัดให้สามประเทศ ไทยกัมพูชาประเทศ การหนึ่ง จะมีส่วนช่วยแก้ไขปัญหาขณะนี้ทางเวียดนามมีความพร้อมแล้ว
มาวันหนึ่งก็อยากกินข้าวมาทุปายาต
แล้ว รอ ให้คำตอบเรื่องนี้
แกก็บอกกับปัญญาบอกอยากจะกินข้าวมาทุปายาตปัญญาก็ดีใจ
ของกัมพูชาเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไทยมากเพราะถ้ายังไม่สงบ
เออดีเหมือนกันคนบ้านใกล้เรือนเคียงเราเขาจนก็ได้พอกินด้วย
ไทยก็ลอย ความเดือดร้อน และอยากให้เกิดความสงบสุข
แกบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลือง
ประเทศต่างๆสามารถติดต่อค้าขายกันได้
นี่เอาก็แล้วนะ นี่ปัญญาก็บอกว่าบ้านใกล้เรือนเคียงไม่ให้ก็ไม่เป็นไรข้าทาสหญิงชายของเรามันเหนื่อย
ก็ได้เลิกกับแนวความ
จะได้กินมั่งแกก็ไม่ยอมอีก
เปลี่ยนสนามรบเป็นตลาด
วันที่สุดแกก็บอกปัญญาบอกว่าเอ้าถ้างั้น
และจะ
คุณกับฉันและก็ลูกกินด้วยกันแกบอกไม่ได้เปลือง
กล่าวด้วยว่าการที่ญี่ปุ่นจะสมัครเป็น
ปัญญาบอกตัดลูกไปแกข้ากินด้วยกันสองคนก็บอกไม่ได้เปลือง
ความมั่นคง อยากให้การ
จะกินคนเดียว
ดังนั้นการที่นายกรัฐมนตรีพบกับ
เห็นไหมขี้แข็งจริงๆมันแกะไม่ออกเลยนะ
เห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าง
ใช่ไหม
นอกจากนั้นฮ่องกง
แล้วก็เป็นว่าตกลงปัญญาก็จัดของให้ไปทำที่บ้านไม่ได้ไปเดี๋ยวกลิ่นมันไปกระทบจมูกใครเข้า
ทรัพยาก และ การแบ่งปันความมีความ ซึ่งจะทำให้ประเทศสองได้กระชับ
ก็ต้องไปทำในป่าแกทำก็เอง
ต่อกันให้แน่นแฟ้น
ต้องความจริงไม่น่าว่านะ
นายกรัฐมนตรีได้แจ้งแก่ผู้
ในเมื่อขณะที่ไปหุงข้าวมาทุปายาตก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันเวลานั้นเป็นพระอินทร์
ความ เมือง แชมป์เป็นกลาง ว่าเรื่องนี้ทางญี่ปุ่นเห็น
ก็แล้วก็มีท่านสุริยะเทพบุตร
ความจำเป็นที่จะช่วยกัมพูชาไม่ให้ได้รับการ
จันทรเทพบุตรปัญจสิกขาเทพบุตรสี่องค์
ไม่ปลอดภัย
คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นต้นตระกูลของตระกูลนี้
ทั้งนี้ หน่วยงานที่ไม่ค่อยจะเรียบร้อยในต่าง
ให้ทานมาก่อนเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ตาย
ทำชาวกัมพูชาได้รับความเดือดร้อน
ลูกชาย
การไม่ได้รับความ
ไป ลูกชายเป็นเศรษฐีต่อไปตายแล้วไปเกิดเป็นสุริยะเทพบุตร
ไม่ยาก แต่ถ้า
ลูกชายก็สุริยะเทพบุตรก็ไปเกิดเป็นจันทรเทพบุตรมันให้ทานเหมือนกัน
เพราะ ดูแลอย่างดี
และคนต่อไป
ผู้ใด
ลูกชายของจันทรจันทรเทพบุตรก็มาเกิดเป็นปัญจสิกขาเทพบุตร
นิยมใจ เราจะสร้างขึ้นมาเพื่อช่วย ผู้อพยพด้าม
ก็ไปเป็นเทวดาอยู่กลุ่มเดียวกัน
รัฐพยพ
ต่อมาพระพุทธเจ้าของเราเองเป็นจารย์เป็นอินทกาเทพบุตร
ประกอบอาชีพใหม่ บ้านเมืองของตนได้ทั่วประเทศไทย
ก็ใคร่คุณว่าตระกูลความเป็นมหาเศรษฐีตระกูลของเราจะสิ้นไปเสียแล้ว
แล้วแต่คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ในเร็วนี้
เพราะว่าเจ้าคนที่ห้าเนี่ยไม่ยอมให้ทาน
และเหตุที่มา ผู้อพยพมานานแล้วจึงควรที่จะ
ก็จำจะต้องมาทรมานให้รู้จักการให้ทานเพราะการให้ทานเนี่ยที่เป็นมหาเศรษฐีได้เพราะอานิสงส์การให้ทาน
ประกอบการค้นหาต่อไป เพราะเห็นว่านายมาทัน มาตรงตอบข้อถามของผู้สื่อข่าว
ทั้งสี่องค์จึงพร้อมใจกันแปลงเป็นฤาษีเข้ามานั่งล้อมวง
แนวทาง การ ว่า คิดว่าในระยะต่อไปนี้ไทยคงจะไม่ค่อยว่าง
ล้อมไม่ใช่เศรษฐีขี้แข็งนะไม่ใช่ขี้เหนียวนะ
เนื่องจากสภาเปิดแล้ว แต่เมื่อ
ขี้เหนียวมันดึงยืดขี้แข็งมันดึงไม่ออก
ฝ่ายประสงค์ความ สงบจริงๆจะโดยไม่
ต่างองค์ต่างก็พูดมามาในฐานะฤาษีต่างองค์ก็ขอกินมั่งว่าง่ายก็แล้วกันใช้สำนวนคนละอย่าง
กระดาษ ว่าในตอนบ่ายนายกรัฐมนตรีเปิดเผยด้วยว่า
แต่ว่าฉันไปจำสำนวนขององค์สุดท้ายท่านพูดดีปัญจสิกขาเทพบุตร
วัน ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า
ท่านบอกว่าเนกาสีลวเตสุขขัง
ราช ได้เชิญสมเด็จพระจักรพรรดิ
การกินคนเดียวมันไม่เป็นสุข
เมืองไทย
แบ่งกันบ้างที่
นายกรัฐมนตรีได้พบกับนายกรัฐมนตรี
เห็นไหม ถ้ากินคนเดียวไม่มีเพื่อนเนี่ยถ้าแบ่งกันจะมีเพื่อนใช่ไหม
โดยนายกรัฐมนตรี มาเยือนประเทศไทย
ตาเศรษฐีนั่นแกทนไม่ไหวแกก็บอกเอาจะแบ่งให้
จาก ไม่ได้
แต่ว่าพวกแกทั้งหมดต้องเอา
อเมริกา
เอาตามเท่าเท่าที่ฉันให้นะ
ภาพยนตร์ไทย สมบัติของชาติ
ฤาษีทั้งสี่องค์ก็ยอม
อายุยืนยาวถึง
แกก็เอาตะหลิวมาแย่ลงแย่ลงข้างๆเนี่ยแล้วก็ยกขึ้น
สมาพันธ์ภาพยนตร์
เอาไมโครลงถึงมันจะติดมากติดน้อย
ฉลอง หกสิบเจ็ด ปี
แย่ลงไปนะแล้วก็ยกขึ้นมา
ในการ
มันก็ติดมานิดใหญ่เอาไปใส่ใบไม้หน่อยใส่องค์ที่หนึ่งที่สองที่สาม
แปดเมษายนนี้สี่โมง
พอจะจัดให้องค์ที่สี่
ปลุก
ปัญญสิกขาเทพบุตร
เพื่อคนไทย
ก็พ้นสภาพจากความเป็นฤาษีเป็นหมา
ลงมาเฉลิมฉลองหกสิบเจ็ดปีภาพยนตร์ไทย
เทวดาเป็นหมาก็ได้นะแปลงเป็นหมาดำวิ่งเข้าเยี่ยวรถหม้อเลย <laughs> กูไม่ได้กินมึงก็อย่ากินเลย <laughs> อีแต่นั่นโมโห
ในตอน
คว้างปังเดียวหม้อแตก
สำนักนายกรัฐมนตรี
ต่างคนต่างไม่ได้กิน
กล่าวกับผู้สื่อข่าว
ในเมื่อไม่ได้กินแล้วฤาษีทั้งสี่องค์ก็เป็นเทวดาทันที
ผู้ลงทุนทั้งหมด
เพราะว่าฉันพระพุทธเจ้าบอกฉันเนี่ยเป็นต้นตระกูลของมหาเศรษฐีตระกูลนี้
ความใหญ่ การ ซึ่งเราต้องมีความ
การที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้เพราะอาศัยการให้ทานมีสังฆทานเป็นต้น
การเรื่องเท่าไหร่จะต้องมีพื้นที่
เมื่อเกิดเป็นคนจึงเป็นมหาเศรษฐี
เยอะนะครับแล้วก็จะต้อง
ส่วนลูกชายคือสุริยะเทพบุตรก็ทำเช่นเดียวกันจันทรเทพบุตรก็ทำ
ที่ดิน
ปัญญาสิกขาเทพบุตรก็ทำมาตระกูลของเราจะพ้นจากความมาเป็นมหาเศรษฐีก็เพราะเธอเป็นคนสุดท้ายต่อไปให้รู้จักการให้ทาน
เขตที่เราได้ ก็ ก็บอกนะครับจะนำเข้าเสนอคณะกรรมการ
ในเมื่อท่านมหาเศรษฐีท่านเห็นเป็นเทวดาเป็นนั้นท่านก็เชื่อใช่ไหม
จะว่ายังไง
ก็เลยให้ทาน
อาจจะ
ทีนี้พวกเราเราพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน
ยื่น
เวลานี้เรากำลังปฏิบัติความดีคือที่นั่งนี่ทุกคนมีศีล
แล้วก็ทางส่งเสริมการลงทุนก็คงจะให้
ใครมีศีลขาดบ้างยกมือขึ้นที่
ทั้งสองเรื่องก็คือเรื่องทางด้านยกเว้น
ไม่มีเลย
สำหรับอุปกรณ์บาง
ใครมีศีลคุดบ้าง
ได้ แล้วก็
คุณนวลที่เอาที่ขาดขาดคุดไว้ คือว่าทุกคนที่นั่งอยู่เป็นคนมีศีลเพราะเวลานี้ไม่มีโอกาสจะฆ่าสัตว์
คือมันจะมีส่วนเหมือนเลย
จิตนึกจะฆ่าสัตว์ไม่มี จิตคิดจะลักทรัพย์ไม่มี
มติครม
จิตคิดจะพฤติผิดในกามไม่มีคือจิตคิดไอ้จิตคิดเนี่ยมันยังไม่ขาดศีลก็ต้องทำโอกาสที่จะทำไม่มี มุสาวาทก็ไม่มีโอกาสดื่มสุราเมรัยก็ไม่มีโอกาส ในเมื่อโอกาสที่จะละเมิดศีลห้าไม่มีทุกคนก็มีศีลห้าครบ
บอกกันเลยว่า
เวลานี้เรามั่นใจได้ว่าเราเป็นคนมีศีล
ก็ได้จะให้หลายรายก็ได้แต่ให้เยอะ
นะ แต่การที่สองทุกคนมีความเคารพในพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์
ไม่กี่ราย
แล้วก็ประการที่สามทุกคนมีทานบารมีครบถ้วนแล้วทุกคน
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ความจริงความดีทั้งสามอย่างเรามีครบ
กันป้องกันการบุกรุก
ในเมื่อความดีทั้งสามอย่างมีครบแล้วเกิดไปชาติหน้าเราจะมีอะไรบ้าง
ที่จะก่อสร้างเขื่อนแก่งกรุ
หนึ่ง
ที่อำเภอคีรีรัตน์
คนมีทานบารมีเกิดเป็นคนรวย
โรจน์สุวรรณพร
ดูตัวอย่างท่านมหาเศรษฐีตานิกาและเมื่อกี้นี้
เมืองพยาเทโว
รายการที่สองความดีการเข้าถึงไตรสรณาคมมีพุทธานุสติเป็นต้น แล้วก็มีอนันตอนาปานุสติติดตามอย่างนี้อย่างน้อยที่สุดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้แน่นอน
ก็
แต่ว่าถ้ามีกำใจกำลังใจรักจนกระทั่งว่าถ้านอนไม่ได้ภาวนาไม่รู้ลมหายใจเขาออกเราจะไม่สบายใจอย่างนี้เป็นฌานนี่เป็นพรหมนะ
ในการสร้าง
ขึ้นไปเป็นพรหมได้ไม่ไม่เบาเลยนะ
สร้างเขื่อนที่ไหน
นิพพานเป็นของเล็กไม่หนักหรอก
ที่เข้าไปถึง
คือว่าเราประคับประคองไม่ให้ลงนรกได้เนี่ยสำคัญมาก ฉะนั้นทุกคนมีทานบารมีมีแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ทานมีผลต่างกัน ให้ทานกับท่านที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างไม่บริสุทธิ์บ้าง
ส่วนนี้นะคะมีทาง
มีอารมณ์บกพร่องบ้างมีอารมณ์ไม่บกพร่องบ้างอานิสงส์น้อย
ที่นี่นะคะจัดทำอย่างไร
ถึงว่าจะมีอานิสงส์น้อยเราก็ควรให้เพื่อเป็นการป้องกันตัวป้องกันความยากจน
เวลาดิน
แต่ว่าการถวายสังฆทานครั้งเดียวในชีวิต
การต้องให้อนุญาต
จะเกิดกี่ชาติก็ตามต้องเป็นมหาเศรษฐีทุกชาติ
ก็มีการตรวจสอบ
ฉะนั้นพวกที่นั่งนั่งเนี่ยถวายสังฆทานแล้วเกือบทุกคนแล้วคนละหลายครั้ง ก็ต้องเกิดอีกหลายเที่ยว
การ
จนกว่าจะหมดความเป็นมหาเศรษฐีหรือไง
สร้างเขื่อนนี้ก็
ไปไหมลูกเอ้ย ถ้ามันเกิดนับไม่ถ้วนเข้าท่านเลยลบบัญชีไปนิพพานเลยดีกว่าใช่ไหม แปลว่าการถวายให้ทานกับคนกับถวายสังฆทานมีผลต่างกัน อย่างเมื่อสมัยพระพุทธเจ้าขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกหวังจะโปรดพุทธมารดา
พยายามที่เพิ่ม
เขาเล่าย่อๆท่านอังกุละเทพบุตรท่านนั่งอยู่ข้างซ้ายอินทกะเทพบุตรนั่งข้างขวาอินทกะเทพบุตรนี่ไม่ใช่พระอินทร์นะ
ผู้รองราชกร ไม่ให้ เขาได้ดีที่
พระอินทร์เนี่ยเป็นเทวราชา
ต้องเลยไหม
แต่ว่าในเมื่อเทวดามาครบกันทั้งหมดทั่วดาวดึงส์อินทกะถอยหลังอยู่ท้ายสุด
ยังไม่ขอไปดีนะ
พระพุทธเจ้าปรารถนาอยากจะทราบเพราะว่าให้อยากให้มนุษย์บรรดาทั้งหลายที่คอยท่านอยู่ข้างล่าง
ก็ยังอยู่
ในเมื่อท่านแสดงยมกปฏิหารแล้วขึ้นดาวดึงส์ คนเขาบอกว่าถ้าพระพุทธเจ้าไม่กลับเขาก็ไม่ยอมกลับบ้าน ก็เดือดร้อนพระเจ้าปเสนทิโกศล
สื่อสารโทรคม
ต้องเลี้ยงคนเป็นโกฏ
การสื่อสารแห่งประเทศไทย
ก็เป็นว่าพระพระสารีบุตรก็ให้พระโมคคัลลาไปถามพระพุทธเจ้าว่าจะลงเมื่อไร
เชียงใหม่
พระเจ้าบอกว่าตถาคตจะลงเมื่อวันออกพรรษาที่ประตูเมืองสังกัตนคร
ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
และเวลานั้นก็เป็นว่ามหาเศรษฐีในเมืองนั้นสองสามเมืองต้องช่วยกันเลี้ยงคน
โดยมีนายประชวน
คนพวกนั้นก็มีความสุขไม่ต้องทำมาแต่ละหาไม่ต้องหากินนะกินเลยใช่ไหม พระเจ้าต้องการให้มนุษย์อยู่ข้างล่าง
โทรคมนา
รู้เรื่องด้วยก็บันดาลให้เสียงท่านกับเสียงเทวดาให้คนทุกคนได้ยิน
ต่างศูนย์โทร
ท่านถามอังกุลาเทพบุตรว่าอังกุลาเทพบุตรเมื่อตถาสมัยที่ตถาคตมาถึงใหม่ๆเธอก็นั่งข้างซ้าย
ผู้ว่า
เวลานี้เทวดาทั้งหมดมาทั่วดาวดึงส์
สื่อข่าวกรมประชาสัมพันธ์
เธอกลับมานั่งหลังสุดอยากจะทราบว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้
ให้กับประชาชน
จึงเข้ามาเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
รวมกันเนี่ย
ท่านอังกุละก็ตอบว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ขอส่ง
สมัยที่ข้าพระเจ้าเป็นมนุษย์เวลานั้นว่างพระพุทธศาสนาไม่มีพุทธศาสนา
เพราะว่ามีปัญหา
คนไร้ศีลไร้ธรรม
โรคที่อยู่ในในตัว
แต่ว่ามนุษย์เวลานั้นมีอายุแปดหมื่นปีเป็นเด็กสองหมื่นปี
เขาจะได้สร้าง
ถ้าเรียนหนังสือตั้งสองหมื่นปีก็เหงื่อแห้งวะ
เรื่องของด้านตัวกฎหมาย
เป็นหนุ่มเป็นสาวสองหมื่นปีนี่ค่อยชั่วหน่อย
ที่กฎหมาย
เป็นคนวัยกลางคนได้สองหมื่นปีก็ยังดีนิดหนึ่ง เป็นคนแก่สองหมื่นปีนี่แย่หน่อย
การรับส่ง
ก็ช่างมันนะอาจารย์นี่
กฎหมาย
นิดเดียวนะ
คนมา
เมื่อสมัยเข้าถึงความเป็นคนแก่สองหมื่นปีนี้ท่านตั้งโรงทานแปดสิบโรง
ปีที่แล้ว
หนึ่งโยชน์ตั้งหนึ่งโรงหนึ่งโยชน์ตั้งหนึ่งโรงแปดสิบโยชน์
ที่ติดตาม
ให้ทานคนจนคนเดินทางคนเดินเท้าและคนคนยากจนเข็ญใจ
ผาศรีรัตน์
ทั้งกลางวันและกลางคืนให้ทั้งผ้าให้ทั้งอาหารของใช้ทุกอย่างตามที่จะมีความจำเป็น ใช้เวลาสองหมื่นปีแต่ว่าทานคราวนั้นให้แก่คนที่ไม่ค่อยจะมีศีลมีธรรม
ราชการครู
อานิสงส์ตายจากความเป็นคนเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด
สี่ร้อยกว่าคน
เห็นไหม
การนี้
ต่อมาพระพุทธเจ้าก็หันไปถามอินทกะเทพบุตรถามว่าอินทกะ
การที่เหลือ ที่ สอบบรรจุ
เมื่อตถาคตมาใหม่ๆคนเธอก็นั่งตรงนี้
เปิดงานที่ในสังกัดสำนักงานศึกษาจังหวัดนครราชสีมา
เวลานี้เทวดามาทั่วดาวดึงส์เธอก็นั่งที่เดิมแสดงว่าบุญใหญ่มาก
รายชื่อนี้ ทาง การการตรวจศึกษา
อยากจะทราบว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้จึงเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากที่สุดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ได้ จับ คนที่ได้บ้าง ขอเชิญ
เธอก็ตอบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอเป็นลูกคนจนเป็นลูกชาวป่าพ่อตายต้องเลี้ยงแม่
ศึกษาจังหวัดนครราชสีมา ที่ ที่ จังหวัดนครราชสีมา
ตัดฟืนหากินไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็พอดีวันหนึ่งมีพระในพุทธศาสนาเดินไปข้างบ้าน
สำหรับ สอบ สมัครสอบเป็นสี่
นิมนต์พระเข้าไปฉันในบ้านอาศัยที่มีการทำบุญครั้งเดียวในชีวิต
เพื่อ
เกิดมาเป็นเทวดาเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เห็นไหม
โรงเรียน ตาม โรงเรียนเมือง
ก็รวมความว่าวิธีป้องกันตัวของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท
โรงเรียน และการสอบนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการ
ขอแนะนำเรื่องวิธีป้องกันตัวนะวันนี้ยังไม่ต้องไปนิพพานนิพพานเป็นของเล็ก
สอบนั้น จะได้ ตัวเอาไว้นะครับในการออกข้อสอบ
นะ เราป้องกันของใหญ่ซะก่อน
โดยจะทำการออกข้อสอบและ
ใหญ่เพราะอะไรแม้มนุษย์โลกเราก็เจอคนมาก
สอบ นะครับคณะกรรมการออกข้อสอบจึงจะ
แล้วนั่งที่ไหนแล้วก็นั่งหลายคนคนก็มากเดินไปเดินมาก็สวนกันมากนิพพานเนี่ยเขาไม่สวนกันหรอกนะ
อันนี้เป็นตัวอย่าง การทดสอบก็คือว่าการสอบสภาพนั้น
นิพพานบ้านบ้านหลังหนึ่งมีคนคนเดียวบ้านหลังหนึ่งมีคนคนเดียวนะคุณสุวิทย์นะ
การสอบสภาพ จะยังไม่ทราบว่ามีผู้ใดบ้าง
ถ้าตั้งใจจะไปนิพพานจริงอดใจไว้นะนึกว่าวันทั้งวันเราไม่คุยกับใครก็ได้ไปได้
ผู้นี้นั้นสอบสภาพ ทราบ เพราะฉะนั้นการสอบสภาพนั้นเราก็ถือว่าเป็นความ
ก็แปลว่ามนุษย์โลกมันใหญ่คำว่าใหญ่ก็หมายความมันใหญ่เพราะการงานใหญ่เพราะความทุกข์
สอบสภาพนั้นก็จะ มีการจับฉลากหมาย
เราก็ต้องป้องกันกันตัวของวิธีป้องกัน
จึงได้เพิ่ม ได้
ป้องกันไม่ลงนรกคือหนึ่งอานาปานุสติ
และ มีการจับฉลากเช่นเดียวกันว่า
นึกถึงลมหายใจเขาออกวันหนึ่งไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่สักเช้ามืดห้านาทีก่อนหลับห้านาทีก็พอ
เพราะ การจับ ถือว่า การ ทำให้ผู้สัมภาษณ์ก็ดี
แล้วก็ภาวนาใช้ภาวนาว่าพุทโธก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่าก่อนจะภาวนานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนเป็นพุทธานุสติ
จะเป็น การตรวจข้อ
อย่างนี้ทุกคนไม่ไปนรกแน่
จะนำข้อ
ถ้าจะถามว่าการใช้เวลาเวลาของวันหนึ่งตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตรวจสอบกับเครื่อง
ใช้เวลาสักวันหนึ่งสองเวลารวมกันแล้วสิบนาทีจะพอหรือ
คอมพิวเตอร์นั้นเมื่อตรวจสอบ
ก็ต้องตอบตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำภาษารีบุตร
ก็สอบ รวบรวมคะแนนทั้งหมด
พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับภาษารีบุตรว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง
จังหวัดราชบุรี
เราขอกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌานเห็นไหม
หวานและตลาด
สิบนาทีมันยังมากกว่าตั้งเยอะแยะชั่วขณะจิตหนึ่งมันเดียวเดียวแป๊บแป๊บเดียว เพราะจิตสบายสบายไม่นึกถึงบุญไม่นึกถึงบาปไม่นึกถึงเวรกรรมใครทั้งหมดจิตอารมณ์เป็นสุข ว่างจากอารมณ์ที่เป็นบาป เพียงแค่ขณะจิตเดียวท่านบอกจิตไม่จิตว่างจากกิเลส ตอนนี้ป้องวิธีป้องกันความยากจน คนทุกคนก็เคยให้ทาน แต่ว่าอย่าทิ้งอารมณ์ของทานในทิ้งถ้าทิ้งมันพลาดเหมือนกันนะอย่าลืมนะ ถ้าทิ้งอารมณ์ของทานบางทีเราไปเกิดใหม่อารมณ์ของบาปเอาอานิสงส์ของบาปเศษบาปมันเข้าไปสิงสิงใจก่อน เราจะต้องกลายเป็นคนจนก่อนเราอย่ายอม ต้องทำทานให้เป็นฌานคือจาคานุสติ นึกถึงกำลังทานที่เราเคยให้ถวายทานกับพระที่วัดไหนก็ตามเถอะ ก่อนจะหลับเอาวันที่ใดที่หนึ่งโดยเฉพาะ เคยถวายทานกับวัดท่าซุงวัดเทพศิรินทร์วัดไหนก็ตาม หรือให้ทานใครก็ตามนึกถึงว่าเราเคยถวายทานกับพระถวายทานกับพระเนี่ยมันเป็นส่วนใหญ่เป็นสังฆทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่เป็นสังฆทานใส่บาตรก็เป็นสังฆทานทำบุญที่วัดก็เป็นสังฆทานในทานใหญ่มาก ก่อนจะหลับก็นึกถึงว่านี่เราเคยให้ทานที่นี่ไว้ หรือจะนึกถึงหลายๆแห่งก็ได้ การนึกถึงทึกทานแบบนี้จัดเป็นจาคานุสติกรรมฐาน ให้มีพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ก่อนหลับ นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนอานาปานสตินึกถึงลมหายใจเข้าออกเป็นการกันอารมณ์ของความชั่ว แล้วก็ประการที่สามมีจาคานุสติกรรมฐานประจำใจ นึกถึงบุญทานที่เราเคยให้ไว้เพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทธบริษัท อาตมาขอยืนยันว่าทุกคนถ้าตายจากความเป็นคน ผู้ชายต้องเป็นเทวดาผู้หญิงเป็นนางฟ้า
ข้อเรียกร้องของ
หรือผู้ชายจะเป็นนางฟ้าผู้หญิงจะเป็นเทวดาก็ตามใจ
เขากล่าวว่า
อย่าให้เป็นเทวดากระเทยก็แล้วกันนะ
นิยมยังไม่โดนเต็ม
ถ้าถ้าพ้นจากความเป็นเทวดาและนางฟ้าก็ตามกลับลงมาเป็นคนใหม่อานิสงส์การถวายสังฆทานที่พระเจ้าบอกแล้ว ว่าบุคคลใดเคยถวายสังฆทานแม้แต่แม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต ว่าเกิดมาชาตินี้ถวายสังฆทานครั้งเดียวไม่เคยทำใหม่อีกเลย ท่านบอกว่าจะไปเกิดชาติใดก็ตามขึ้นชื่อความยากจนเข็ญใจจะไม่มีแก่บุคคลนั้น ดินแดนใดเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ดินแดนนั้นคนประเภทนี้ไม่เกิด ดินแดนใดที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขคนที่เราถวายสังฆทานแล้วจะเกิดในที่นั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอเตือนไว้เป็นครั้งสุดท้ายนะ ว่าก่อนที่จะภาวนาอะไรวันนี้ นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน แล้วก็นึกถึงนิพพานก่อนว่าถ้าไม่เกินวิสัยของเราชาตินี้ตายจะตายขอไปนิพพานก่อน หลังจากนั้นก็ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทนึกถึงลมหายใจเข้าออกและภาวนาตามอัธยาศัย ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน